จัดเสนอเรื่องราวละครสามช่าของเรา ตอนนี้หนังดังก็ทไวไลท์ภาคจบใช่ไหม้
โอ ใช่แล้วคือต้องบอกว่าจอยเป็นแฟนติดตามตั้งแต่ภาคแรกเลยค่ะ
ถูกไหม
ตอนนี้ภาคสุดท้าย Breaking Dawn จะเข้าแล้วด้วย 15 พฤศจิกายนนี้
จะดูจบ ไม่ทันเราแล้วเราเข้าก่อน
แล้วเข้าฉายวันนี้เลยเหรอคะ
เราก่อนเลยเพราะเราฉายวันนี้เลยเขาแวมไพร์เราก็มี
เดี๋ยว มีเหรอคะ เอ็ดเวิร์ด เจคอบ
ครบ
เบลล่า
มีโอนมาครบเลยเพียบเลยฉาก
โอ
สตาร์ท้เลยพร้
อยากดูพร้อมค่ะ
อมจัดเสนอเลยครับมา
ถ้าพร้อมนะคะ ช่วงนี้ค่ะ สนับสนุนโดย Sunsilk Co-Creation ค่ะ
พร้อมนะครับแวมไพร์ชะชะช่า
ชาชาชา
ฉันมีชื่อว่าเบลล่า จริงๆแล้ว ฉันเป็นมนุษย์ แต่มาเอิญว่าสมสู่กับแวมไพร์ จะบอกว่าฉันอยู่ที่นี่ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว มีผู้ชายอยู่สองคนที่แอบรักฉันและอยากได้ฉันเป็นภริยา ฉันต้องเลือก สมัยนี้ สวยนิ่งไปก่อนหน้าแปลกเข้ามาเร็ว เดี๋ยว นี่คืออะไรอ่ะ
แวมไพร์ไง
อ๋อแวมไพร์คุณ
ครับ
ฉันหนาวจังเลยอ่ะ
มึงก็เข้าบ้านดิ
โอ้
มึงไปตากหิมะหาป้าแกเลย เบลล่า I love you.
โอ้ thank you so much ตุปกัดกินตัมโบย
Yeah. คือแฟนผมบอกว่าเขาอยากไปเที่ยวที่เกาะสมุย Yeah, you like เกาะสมุย Yes, Thailand.
Yeah, Cosmoy.
Yeah, no, เกาะสมุย
Got the moon. <laughs> I like to land you. I like to land.
อ๋อเขาอยากจะเล่นขี้เลน อะไรนะ
I like Thailand.
โอ้โหมึงพูดจะห่างไกลเลย
<laughs>
Yeah, you like Thailand.
Yeah, มันก็ไม่มาจะไม่กินนี่หรือ
จะไปกินเนื้อสัตว์ที่นั่น
<laughs> มองตรงหนูชอบพูดภาษาอังกฤษกับพี่มากเลยอ่ะจริง
เบลล่า ถึงแม้ฉันจะเป็นแวมไพร์ก็ช่างนะเธอเป็นมนุษย์ แล้วเธอก็มา เรามีอะไรกันยังเนี่ย
มีแล้ว มี สองครั้ง แต่ครั้งแรกฉันแบบ ปัดนะไม่อยากเท่าไหร่ แต่นี่อยู่ด้วยกันแล้วนะนี่บ้านอยู่ด้วยกันแล้ว
เธออยู่กับฉัน นี่เธอก็เริ่มกลายพันธุ์แล้วใช่ไหม
ก็เริ่มแล้วหน้าฉันเริ่มขาวเบ้าตาเริ่มแดง
ไม่ความจริงหน้ากลายพันธุ์เป็นแวมไพร์อะแต่เธอมันคล้ายๆพวกกิ้งก่าอะไรก็ไม่รู้
อยู่กันมานานแล้วอ่ะคุณไม่คิดจะมีใคร มาแบบว่าเล็กๆวิ่งเล่นวิ่งเล่น คนสองคนนะคะฉันเนี่ยพร้อมมากเลยอ่ะ
ทีแรกฉันก็อยากมีแหละแต่ฉันคิดแล้วว่า เด็กเกิดมาแล้วเห็นหน้าเธอเป็นแม่ ฉันกลัวเด็กจะมีปมด้อยอะจ้ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าไปโรงเรียนเนี่ยฉันจะไปคุยกับครูให้ ว่าเนี่ยแม่คือคน
โอเค อากาศหนาวนี่เรา ทำไงดีอะ
แล้วแต่เลย ฉันแล้วแต่คุณถ้าฉันไม่แล้วแต่คุณฉันไม่มาที่นี่ เพื่อเรียกคุณ ฉันอยากมีลูกคุณ
โอเคมือเธอซากๆอะ
ฉันเคยดำนา
ในโลกเนี่ย ไม่มีใครไม่รู้จักอาโร่แวมไพร์เวลทูลี่ วันนี้ ให้ลูกน้องไปหาเลือดสาวบริสุทธิ์ เจ้าช่างรู้ใจข้ามากนัก ด้วยวัยของข้าเมื่อก่อนนี่ข้ายังไปล่าไม่ได้แต่ตอนนี้ข้าคงล่าไม่ไหวหรอก
ใช่
เพราะอะไร
ท่านเหนื่อย
แกไปหามาจากไหนวะ
ในครัว
แวมไพร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย คือใครวะ
เมื่อก่อนอาจจะเป็นท่าน แต่เดี๋ยวนี้ น่าจะมีคนมาล้มท่านแล้ว
เฮ้ย มันเป็นผู้ใดวะ
ยังไม่รู้เหมือนกัน
เอ็งลอง ทางในดูดิ
มันเป็นเด็กผู้หญิง
รวบรวม แวมไพร์ทั้งหมด ไปจัดการมันซะ <laughs> เอาละ พักผ่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวค่อยส่งสารไปทั้งหมดไปให้แวมไพร์ทั่วโลกแล้วจัดการมันซะ
เอ๊ะบ้านนี้มีใครอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
มาหาใครอ่ะ
เสียงหมาที่ไหนเนี่ย สวัสดีครับ
ครับผม
มีใครอยู่ข้างในไหมฮะ
มีครับ
ข้างนอกเหรอครับ
ไม่รู้นะ
ผมจะมาดูบ้านที่คุยไว้ครับ
เชิญเข้ามาเลยครับ
ไปงานแฟนซีมาเหรอครับเนี่ย
ก็แต่งที่บ้านก็แต่งงี้แหละครับ
เอาแบบนี้เลยเหรอครับผม
ครับผม
ครับผมมาจากเมืองไทยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ผมประสาทครับ
ทำไมไม่ไปหาหมอครับ นามสกุลอะไรครับ
นอแรดครับผม เอ๊ะที่นี่มีทั้งหมดกี่ชั้นนะครับ
สอง
สามชั้นครับ
สองสองสอง
สาม
สอง
มีกี่ชั้นครับ
ตอนแรกมี 2ชั้นครับอันนี้ต่อเติมใหม่เป็น3ชั้นครับ
มันมีสองแหละจะไปหลอกเขา
เป็น3
ก็บอกว่าสอง
ก็เลยทุบออกชั้นหนึ่งเหลือ2ชั้นครับ
อ๋อ งั้นผมซื้อชั้นกลางก็ได้ครับชั้นบนกับชั้นล่างผมไม่ซื้อ
โอ้ถ้าขายยกหมดแล้วครับ
หมดเลยใช่ไหมครับผม
ในหน้าบ้านป้าผมซื้อชั้นกลางอย่างเดียว
เอ๊ะเห็นบอกว่าด้านซ้ายนี่ติดทะเลสาบ
ครับผม
ด้านขวานี่เป็นภูเขา
ครับครับผม
ด้านหลังก็แม่น้ำกันฮะ
ด้านหลังติดแม่น้ำครับ
ตัวบ้านนะฮะ
ติดธนาคารอยู่ครับ
ขออนุญาตดูบ้านหน่อยนะครับ
อ๋อได้เลยครับ
เอ๊ะผมชอบ
อันนี้เป็นไม้
ไม้อะไรครับ
มายิเปง
ยี่เป็ง
ไม้ยี่เฟง
เดี๋ยวก่อน ไม้อะไรอ่ะ
ไม้ทำโครง
มันเป็นไม้สักครับ
ผมชอบอันนี้ฮะ
อันนี้เป็นหลุย
อันนี้หนังอะไรฮะ
อันนี้หนังแกะตายท้องคางคกครับ
อันนี้เบาะป่ะฮะ
อันนี้บอกครับ
อันนี้ก็เบาะ
นี่ก็บอกครับ
สองอันเนี่ยฮะ
บอกครับ
อ๋อ
ขอบคุณคุณมากนะครับ แปลกนะรู้จักกันเล่นไปขอบคุณกันไปเนี่ย
ครับผมอันนี้ถ้าผมซื้อบ้านคุณก็จะแถมชุดนี้ทั้งชุดเลย
ครับผมแถมนี่เลยแถมเลย
รวมทั้ง table ด้วย
อ่ะครับอันไหนฮะอันนี้เป็นไม้มะค่า
ไม่มาฆ่า
ครับผม
ใครครับ
คือเป็นไม้ครับผม
มะค่า
ไม้ผมมะค่าครับ
ถ้าเป็นมอคค่าก็เป็น
เอาเป็นกาแฟครับ
กาแฟ
อ๋อคุณรู้เรื่องกาแฟดีนะครับ
ผมรู้ผมชอบทานกาแฟครับ
เอสเพรสโซ่
เอสเปรสโซ่เนี่ยเป็นกาแฟทางบราซิลครับ
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่เป็นกาแฟทางยุโรปครับ
เอสโซ่
เอสโซ่เนี่ยเป็นปั๊มครับ ตอนที่มันเผลอ กัดคอมันนะ
กัดคอ
เอามันเป็นลูกน้องฉันจะพูดถ่วงเวลาไว้
ครับ
คุณเฮ้ย ไอ้บ้า มานุ่น คือคุณคงมาบ้านผิดหลังแล้วล่ะครับ
อ้าวไม่ใช่หลังนี้เหรอครับ
บ้านหลังนี้ไม่ได้ขายครับ
แต่ตามบ้านเลขที่ผมดูมันน่าจะใช่หลังนี้นะครับ
หลังถัดไปครับ
อ๋อเหรอฮะผมจะกลับเลยนะครับ
เย็นๆอยู่ก่อนกินน้ำกินท่าก่อน
อ๋อได้ครับ
เอาน้ำสักแก้วไหมครับ
อ๋อดีครับดีครับ
ครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
อ๋อฮะได้ครับได้
จะเดินไปไหนเนี่ย
ไม่ใช้ไม่ได้ผล มันต้องใช้ของข้าวเลย ไป
นิ้วล็อกอะครับ
ครับ
เนี่ยเล่นคอมพิวเตอร์ไม่เป็นอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ทำงี้ครับ
ครับ
แล้วก็ตะโกนอ้าดังๆดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นมากเลยขอบคุณมากนะครับคุณ
ทำงี้ครับ ดีขึ้นนะฮะ
เฮ้ย เอ็งมันมาผิดที่เสียแล้วเว้ย ไอ้หนุ่มน้อย พอดีกำลังจะหาคนมาช่วยพอดี
ครับหัวหน้า
ดีมากเอาละไปจัดการกับไอ้เอ็ดเบิร์ดกับลูกของมัน
ลำบากลำบนรู้งี้ใช่ไม่ท้องดีกว่า
เมื่อก่อนเธอไม่ท้องก็น่าเกลียดนี่พอท้องปั๊บเธอน่าเกลียด
โอ๊ย
นี่อย่าบอกนะ
โอ๊ย โอ๊ย อ้าว ว้าวโอ๊ยหัวลูกหัวลูก โอ๊ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ลูกมันกลับหัวกลับด้าน
ยังไง
ฉันขอดูลูกในใกล้ๆหน่อยสิคะ
ลูกเป็นผู้หญิงอ่ะ
โอ้ยลูกสาวของแม่
มาสักตัวใหญ่กลายเป็นตัวเล็กเลย <laughs>
อ้าว
สุดท้ายที่ก็เจอแกสองคนจนได้ เบลล่าเธอก็รู้นี่ฮะ
เฮ้ย
ว่าฉันกับเอ็ดเวิร์ดมีอะไรกัน
เอาเดี๋ยว
เฮ้ย ผิดเรื่องอะไรบ้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนละเรื่องกัน
ศัตรูกัน
อ๋อแกก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือคนรักของฉันฮะ
เสร็จเจคอบฉันเลือกเอ็ดเวิร์ด
เฮ้ย แล้วตอนนี้
ฉันก็มีลูก
เรามีลูกแล้วนะ
ส่งสินสมุทรมา
เดี๋ยว ไม่ใช่เลือกพระไพมณี ไม่ใช่สินสมุทรเดี๋ยวก็เรียกมันนี่มังกรเลยเนี่ย
ส่งเด็กผู้หญิงคนนี้มา
เฮ้ยไอ้อ้วน ไอ้ดูคุณดู โอ้ย
เด็กคนนี้มันไม่ใช่ลูกของแกเอ็ดเวิร์ดเอ๊ะเด็กคนนี้มันคือเนื้อคู่ของฉัน
เอาลูกขึ้นมา
พี่
เฮ้ยฉันไม่ให้แกเด็ดขาดเอ็ดเวิร์ด
ระวัง
แกต้องกระเด็น
เหรอ
อ๋อ
ต้องกระเด็น
โอ้ถ้ามึงเก่งงี้กูก็ไม่มาแล้วอะ
เนี่ย มันก็ต่อสู้กันก่อน
มันเก่งคนละอย่างไง
เดี๋ยวก่อน
โอ๊ยมันโอ๊ยโอ๊ย
เอาลูกขึ้นมา
ฉันสู้กับแกไม่ถอยแน่ เฮ้ย
ระวังค่ะ ระวัง ระวังระวังระวัง
ขาลูกกูเลยไม่ใช่เกียร์รถ ไอ้นี่มีเดินหน้าถอยหลังด้วย
มีเดินหน้าถอยหลังอ่ะ
ไอ้เอ็ดเวิร์ด
ใส่หัวกลับไปซะไอ้เจคอบ
ฉันไม่กลับแน่นอนเธอไม่ได้เบลล่ากลับไปด้วย
กลับไปซะเจคอบ
ฉันไม่กลับเบลล่าต้องเป็นของฉัน
ช่วยด้วย
เบลล่า เบลล่า
ลูกเราหายไปแล้ว
เบลล่า เบลล่า
เบลล่าอยู่นี่ไง
เบลล่า
เดี๋ยว สามีฉัน โอ้
หัวนี่
ไป
มึงมันไม่ใช่ตบมึงก็ตบนะมึงไม่รู้ว่าเส้นตรงไหนตบแล้วปากจะเบี้ยวอะไรเบี้ยว
มันเคยเบี้ยวมาครั้งแล้วมันไม่เบี้ยวแล้ว
ไม่ซ้ำ
มีภูมิคุ้มกันแล้ว
ตอนแรกที่มึงตบอ่ะมันเบี้ยวขวา เนี่ยมึงไม่รู้เส้นเนี่ยตบกูกลัวจะซ้ายมาอีก
ไม่เบี้ยวแล้วไม่เบี้ยวแล้วลูกของแกอยู่ในกำมือของพวกเราแล้ว คืนนี้จะเป็นวันตายของลูกแก
เฮ้ย
ถ้าอยากเห็นก็ให้ไปเจอกันในป่าจาก โลตูรี่
โว
โว
มึงจบอะไรอ่ะ
เราต้องรวมพลังกัน
ฉันต้องเอาลูกฉันกลับคืนมา
ไม่ใช่ลูกแกเดียวนั่นคือเนื้อคู่ของฉัน เอ็ดเวิร์ด เบลล่า
เราจะไปรวมตัวกันต่อสู้กับไอ้อาโร
ได้ มา และเบลล่าฉันจะทำเพื่อเธอ
ไอ้นี่
คือหลังมันเป็นหมาป่า
ไปเดี๋ยวฉันไปช่วยพยุงพี่ โอ๊ยร้อนอะ อะไรบ้าอะไรอ่ะ
สารตา
ไม่ใช่
ไม้อียิปต์ทำไม
นี่ไง
เดี๋ยว ดนตรีเหมือนระบำสุโขทัยอ่ะ
เอานี่แกพาฉันมาที่วัดโสธรเหรอ เนี่ยไหว้แก้บน
ไม่ใช่ไม่ใช่นางละคร่
ไม่ใช ท่านคือ
ฉันคือผีดิบ อี
อียิปต์
อ๋ออียิปต์อียิปต์อียิปต์
มีอะไรให้ฉันช่วย
เฮ้ยฉันมีอะไรให้เธอช่วยหน่อย
ฆ่าใครอ่ะ
อาโร
อ๋อ อาโร
ยังไงช่วยกันหน่อยรู้จักป่ะแต่เราทำอะไรไม่ได้ไงมันเป็นเหล็กทั้งตัวเลย
เฮ้ย
คนละคน
อันนั้นเขาเรียกอาโน
อ๋ออันนี้
อาโร
อาโร
อ๋อโทษ
ชื่อเล่นชื่ออาโรๆอาโรบากบาราภา
และชื่อจริง
ก่อนอื่นโชว์เพื่อนดูหน่อยโชว์เพื่อนดูหน่อยพายุเกิดเป็นไง
โอ้มีพายุด้วยเหรอ
แล้วแต่
พายุ ลมมา
ฉันว่า
พอแล้ว
ลูกมา
ไม่หรอกมึงเพี้ยงมา
โถผิดอีกกู
เอาฝนไหม
โอ้เมื่อกี้ยังเข้าหูเลยเนี่ยนี่ถ้าฝนมาไม่เปียกกันทั้งตัวเลยเนี่ย
ฝนไม่เปียกฝนร้องเพลงเพราะ
ไม่ใช่ฝนธนสุนทร
ฝนฮะ
เรียกฝนงั้นโชว์เรียกฝนให้เขาดูดิ
ฝน
พอแล้ว
โอ้โห อันนี้เอาจริงเอาจังเลยอ่ะ
มึงก็ยืนมองน้องไม่ห่วงว่าไงวะ
โตกันแล้ว
การที่จะฆ่าอาโรมันต้องมีไฟ
เดี๋ยวพี่บอกตรงนะเนี่ยเอาเวลาโชว์เนี่ย ไปช่วยลูกกูเหอะ ป่านนี้ลูกกูเป็นไงก็ไม่รู้
มันต้องโชว์อิทธิฤทธิ์ก่อน
ไฟจงมา เฮ้ย
โอ้ เอา
เป็นไง
โอ้
เป็นไง
ตั้งใจฟังนะ ไปช่วยลูกกูเหอะ จุดไฟเขาจุดมันนอกมันนอกจุดไฟเนี่ย นี่มันนอก
แล้วไม่มันนอกจุดยังไง
ไอ้ในเมืองก็เกิดที่เดียวกันนั่นแหละ
ทำไมมันนอกจุดยังไง
นี่
อย่าเดี๋ยวมันไหม้
อุ้ย ไอ้มันไหม้ไม่ได้แหละมันจะเข้าตา
ดูไอ้นี่เล่น
อย่าเล่นอย่าเล่น
ต้องเอาต้องติดโชว์ต้องติด
มึงไปเล่นที่บ้านมึงสิสอนลูกมึงเล่นดิ
ไม่ได้เดี๋ยวอันตรายที่บ้าน
คนในบริษัท
เขาไม่ใช่บ้านพี่ไง
จะพูดอะไรนะฟังให้ชัดนะเอาเวลานี้ไปช่วยลูกมึง
แล้วมึงโชว์ก่อนโชว์ก่อน
ให้มาโชว์ก่อน
โอ้ย
มึงให้ติดสักก้านสองก้านแล้วก็จะได้ ต้องดูมันเอา โอเคนะ พอแล้วนะ
รอให้ดับก่อน เอาติดตัวไป
ติดตัวไป
เพื่อ
เอ้า
เพื่อพี่อะไร
ช่วยได้ไง รวมพลังกัน4 คน
และนี่จะเป็นสงครามครั้งสุดท้ายทุกอย่างต้องจบ
เฮ้ย ส่งเด็กผู้หญิงคนนั้นมา
ไม่มีทางแล้วเว้ย
เอาไงดีครับเฮ้ยต้องจัดการมันด้วยต้องด้วยกำลัง
เลยพี่
เฮ้ยเอาลูกมาเก็บข้างหลัง ไม่ใช่ ข้างในนู่น
เฮ้ยมันเอาเด็กไปแล้ว
อย่าเข้ามานะเด็กตาย
พี่ระวัง
เอ็ดเวิร์ด
แล้วเสร็จแล้ว
พี่ระวัง พี่ระวัง
เฮ้ย
ระวัง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บังคับให้ต่อ
เฮ้ย
แม่มีพลังขนาดนี้ไม่น่ากลัว
มันเงื้อมันไม่มีระยะเลยเนี่ย มันไม่มีกะเลย
พี่ระวัง
เฮ้ย
หัวหน้า
ระวัง
ระวังนะหัวหน้า
ไป เฮ้ย เอ็ดเวิร์ดเป็นไงบ้าง
โอ้มันก็เห็นอยู่
รวมพลังเอาฆ่ามัน
พลังเน่า ลงพลัง
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
ทางทำลายท่านอาโลได้หรอก
เก่งยังเว้ย
นี่คือสุดยอดแวมไพร์ สู้มัน
สู้แทน เฮ้ย ลูกแก
นี่คือลูกสาวแก
ลูกสาวข้าลูกอุทัยเทวีอ่ะ
มันโตไวเพราะมันเป็นลูกแวมไพร์
นี่เนื้อคู่ฉันเหรอ
ใช่10 ขวบ
ไปกลับสิ
เฮ้ย
เอากลับทำไม
ไหนบอกว่าอยากได้ไง
โอ้มาแย่งอะไรกันนักหนาเนี่ย
นึกไม่ถึงว่าลูกที่โตจะเป็นอย่างนี้
อ๋อหรือว่าโตยังไม่เต็ม
ดูก่อนดูให้เต็มตาก่อน
เนื้อคู่ไปเหรอ
เมื่อกี้ท่านบอกท่านมาตามเนื้อคู่
มาตามเนื้อคู่ไงก็ลูกฉันเนี่ย
ไหนๆแกเอาไปแล้วฉันยกให้แกแล้วกัน
ไปดูแลไป
ไปเลี้ยงดูแล้วกันงั้นเนี่ยฉันไม่เอาหรอกไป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 
เอาไป
โอ้ลูกสาวแม่
แมวโตมาก่อนนี่
อ๋อ
ไปไปหนูกลับ
แกสองคนไม่เอาลูกแก
ไม่เอาลูกแกกลับคืนไปเลยนะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ลูกอะกว่าจะทำขึ้นมาได้อะเฮ้ย
งั้นก็ไม่เป็นไร
สายเลือดต้องเอาลูกคืน
ฉันจะเก็บลูกของแกเอาไว้
แล้วแกไม่แต่งงานกับลูกฉันเหรอ
แล้วอยากแต่งก็ดูดิโหดูหน้าสิ
ต่อสู้ต่อสู้
เฮ้ยฆ่ามัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ฉันจะสู้ทุกอย่างเพื่อลูกฉัน
ดีมาก
ถึงลูกฉันจะเป็นอะไรช่างฉันลูกก็คืน
เดี๋ยวมันพูดอะไรมันคืนอะไรอ่ะ
จินตนาการไปก่อนแล้ว
ดีมาก
ฉันจะลูกให้กลับคืนมา
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเตะสายทาง
เฮ้ย มา
ยังไงฉันก็ไม่ยอมหรอก
เฮ้ย
สู้ค่ะพี่
ธนาโล
โอ้โห
เก่งเนอะ
รับได้หมดเลย
รับได้หมดเลย
เฮ้ย เอาลูกมาคืนมา มันคงไม่อยากได้ลูกมาแล้วเอาไปเก็บ
เฮ้ย มันเนื้อคู่ฉัน
ช่วยหนูด้วยค่ะ
ยอมไหมถ้าไม่ยอมลูกแกโดนฟัน
แกอย่าฟันลูกฉันนะ
ทำไมอ่ะ
แกต้องยอมดิ
ฉันยอมทุกอย่างแล้วขอร้องแกอย่าฟันลูกฉัน
เฮ้ยให้พวกฉันฟันเถอะ จะได้จบไป
เด็กมีอนาคตขอร้อง
ฟันยังไม่พอฉันจะแทงด้วย
ขอแล้วกันนี่คือลูกของฉัน
แทงไม่ได้แทงอย่างเดียวด้วยแทงแล้วควงด้วย
ขวาน
นี่แกจับพระราชินีลูกฉันเหรอ
ใช่
พระราชินีลูกพ่อมาหาพ่อลูก
เฮ้ย
ลูกกู ลูก
เนื้อคู่ฉัน
เดี๋ยว
นี่เจอผู้หญิงมันทะเลาะประจำเลย
ตีกันตลอดเลย
เมื่อกี้ก็ลูกเห็นแย่งกันไม่เอา
ลูกตอนไปกระเต๊ะน่ะ
เนื้อคู่
นี่ไง
โอ้ย
ไอ้นี่เห็นผู้หญิงเดินใส่ไม่ได้กลัวมีดกลัวไม้เลย โอ้มึงนี่จริงจริงจริงมึงเลยได้ดู
กล้าเข้าใกล้เลยเนี่ย พี่กลัวเมียพี่ดูทางบ้านไง
ยืนห่าง
ยืนห่างเลยเห็นไหม
ไม่ได้กลัวเมียมึงกลัวเด็กมึงเห็น
ฉันจะให้แกสั่งเสียกับลูกแกสัก1 นาทีอ่ะ
ไปลูก
ไป
ไปที่อยู่ทุกหัวร้อน
เฮ้ย
โอ้เรื่องผู้หญิงมึงไม่ยอม
สู้กันทีเนาะ
สุดท้ายถึงก็ต้องมาทะเลาะกัน
เหมือน
กับลูกแกแต่เนื้อคู่ฉันไง
ฉันรู้
เขาไม่ให้แบ่งคนละ1 นาที
แต่ยังไงก็
เริ่มที่พ่อก่อน
สำหรับพ่อ
เชิญ
ลูกเอ้ย
ลูกสาวจริงๆน่าจะติดแม่นะ
สงสารไม่ติดแม่เลยอ่ะ
ใครที่ต้อนรับแล้ว
คุณแม่
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อย่าให้มันกำพร้าโป้งจริงเลย
หลายปีแล้วที่เองจากพ่อไป
ขาว
พ่อนอนไม่หลับ กระสายกระสับโอ้ยนี่
รีบรีบซะ งั้นฉันจะเชือดลูกแก
ตอนแรกนึกว่าสองตัวนั้นร้ายนี่ร้ายกว่าอีก
ไม่มีพิษหรอกแต่อย่าให้กูรัก
กลับมาอยู่กับพ่อลูก
ได้ค่ะ
พ่อจะเลี้ยงดูเจ้าอย่างดีลูกเอ้ย โตเป็นสาวสะพรั่งเชียว บกลูกเอ้ย
หมดแล้ว
ให้หาแม่หาแม่
เฮ้ย
หาแม่ก่อน
แม่อะไรเล่า
หาแม่ก่อน
หาแม่ก่อนพ่อแล้วก็มาแม่สิ
เนี่ยพอผ่านมึงอะพอถึงมือกูก็จืดแล้วล่ะ
ทีนี้อีก
ไป
คนรัก
เอาละ ตกลงพ่อเนี่ย
ยังไม่ได้คุยเลย
เดี๋ยวเองก็จะแต่งงานกัน รู้เปล่าฉันยกลูกสาวให้กับแก สงครามวันนี้มันจะจบสิ้นไป
ไอตอนเด็กฉันไม่เคยเห็นหน้า โตมาอยากจะดูหน้าชัดๆสักนิดนึง
ก็ดูสินี่เจ้าดูไม่ชัดเหรอ
ชัดสายตาสั้น
สายตาสั้น
จะทำอะไรก็รีบทำกันซะมีเวลาอีกแค่1 นาทีเท่านั้น ไอ้ล้มเลยวะ
พี่หนูบอกตรงถ้าล้มพี่เมื่อกี้ดูไม่ได้เลย
เสียหลักเลยเมื่อกี้
เท่ๆไม่ได้เลยพี่
ดูไม่ได้หรือดูไม่ทัน
ดูไม่ ทันนิดนึงทันนิดนึง
เอาละ ทุกสิ่งทุกอย่าง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออไม่ได้นี่
ขอสั่งแล้วเดียว
สั่งเลยสั่งฉันเนี่ยเอางี้ก่อน ฉันยกลูกสาวให้แก ฉันเป็นพ่อตาแก
เฮ้ยขอบใจมากเอ็ดเวิร์ด
หมดเวลาแล้ว
ครับ
หมาคาบไปกินเลย
อ้าว
ไม่ทำอะไรลูกแกหรอก
ถ่ายอารมณ์นะ
มา
จริงเหรอแต่แปลวจริงเหรอแต่แปลว
หัวหน้า หัวหน้าหัวหน้า หัวหน้า
อันนี้ตายไปสนิท
ไม่บอก ประคองหัวหน้าไว้เฮ้ย
ไอ้เนี่ยเหมือนงูเหลือมไหมเนี่ย
ประคองหัวหน้า
ประคองไว้ประคอง
เอาละ
ลมหน้าแดงเลยอะ
ลมหน้าแดง
โอ้ก็หน้าแดงมันเล่นขนาดนี้ เล่นหัวแบบหัวถูขาไปเลยอะ
สุดท้ายมันก็ตายจนได้เห็นไหม เราก็กลับบ้านเรา
ใช่
เอางี้ ไหนๆหัวหน้าข้าก็ตายแล้วสงครามนี้จบลงดีกว่า
สงครามครั้งนี้มันจบสิ้นแล้ว ระหว่างแวมไพร์กับโวตูรี่ทุกอย่างจบ ฉันจะอยู่กับเมียฉัน
ฉันก็จะอยู่กับเนื้อคู่ฉัน
ถูกต้อง
เราก็อยู่กันเป็นครอบครัว
เฮ้ย
ใช่สี่คน
ไอ้พันพักหลังนี่มึงแจมบ่อยมากเลย
สันติสุขจงมาเกิดกับโลกนี้
ก็พอได้นะ
สนุกนะ
สนุกสนานเลย